เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 260 การประกวดราคาชุดรบผลึกวิเศษกองกำลังหลัก ในช่วง10กว่าปีมานี้ ระหว่างภพกำเนิดสวรรค์และภพอสูรโลหิตปรากฏรูหนอนมากขึ้นเรื่อยๆ ขนาดของรูหนอนไม่เพียงใหญ่โตขึ้นเป็นลำดับ ยังเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าเดิมมาก กระทั่งท้องฟ้าที่มีความเสถียรสูงหลายแห่ง ซึ่งไม่เคยปรากฏรูหนอนมาก่อนในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา วันหนึ่ง จู่ๆก็ฉีกเปิดออก สัตว์อสูรที่น่ากลัวกรูกันออกมานับไม่ถ้วน และจากการคำนวณของผู้บำเพ็ญตน ประเภทค้นคว้าวิจัยของมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ทุกคนยังเห็นพ้องต้องกันว่าพื้นที่ของอาณาเขตมืดมนขยายใหญ่กว่าเดิมร่วม2ใน3ในช่วงเวลาเพียงแค่10ปี และยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณทั้งหมดล้วนบ่งชี้ไปที่เรื่องหนึ่ง นั่นคือภพกำเนิดสวรรค์และภพอสูรโลหิตกำลังจะรวมตัวกันในระดับชั้นที่เกินกว่า3มิติ บางทีสักวันหนึ่งในอนาคต บางส่วนของมหาโลกธาตุทั้งสองจะซ้อนทับกันอย่างสมบูรณ์กำแพงเมืองซึ่งครั้งหนึ่งเคยแยกอารยธรรมทั้งสองออกจากกัน จะกลายเป็นถนนราบเรียบ สะดวกสบายที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นอีก เป็นไปได้ว่าอารยธรรมอสูรแห่งภพอสูรโลหิตจะล่วงรู้เรื่องนี้มานานแล้ว10กว่าปีมานี้ในการปะทุของคลื่นสัตว์อสูรแต่ละครั้งมักมีการส่งราชาอสูรและแม่ทัพอสูรมาเป็นจำนวนมากเพื่อปฏิบัติภารกิจฆ่าตัวตาย เมื่อมาย้อนคิดทบทวนดูแล้วอารยธรรมอสูรสมควรกำลังพยายามทดสอบอย่างเชิงภพกำเนิดสวรรค์ในทุกวิถีทางไม่ว่าจะต้องจ่ายค่าตอบแทนเท่าใดก็ตาม เสียสละแม่ทัพอสูรและราชาอสูรจำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับข่าวสารจำนวนมากของอารยธรรมมนุษย์ รอจนโลกทั้งสองหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างแท้จริงอารยธรรมอสูรก็รวบรวมข้อมูลข่าวสารได้มากพอแล้ว ถึงยามนั้นจะเป็นศึกใหญ่ที่รุนแรงที่สุดในรอบ500ปีระหว่างสองอารยธรรม ภพกำเนิดสวรรค์กำลังเข้าสู่ภาวะสงคราม มุมมองของกองทัพเกี่ยวกับยุทธวิธีก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน จากเดิมกลุ่มเรือรบเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ยามนี้กลุ่มชุดรบผลึกวิเศษกำลังเริ่มมีเสียงดังมากขึ้น นี่เป็นโอกาสของเราเช่นกัน หลีเหยาพยักหน้าเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้าง ในกองทัพทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำและแม้กระทั่งในหมู่ผู้บำเพ็ญตนทั่วไป เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานแล้วว่าเรือรบผลึกวิเศษ หรือชุดรบผลึกวิเศษกันแน่ ที่สมควรเป็นกำลังหลักในสงครามตัดสินที่กำลังจะมาถึง ข้อได้เปรียบของเรือรบผลึกวิเศษเห็นได้ชัดเจนยิ่งด้วยรัศมีโจมตีที่กว้างไกลและพลังโจมตีอันดุเดือดของอาวุธหนักสารพัดชนิด ระบบการป้องกันแข็งแกร่งเป็นที่สุด หากเผชิญหน้ากับกองทัพสัตว์อสูรชั้นต่ำในพื้นที่โล่งจะเป็นการสังหารเพียงด้านเดียว แต่ข้อบกพร่องก็ชัดเจนมากเช่นกัน มันมีขนาดใหญ่เกินไป ไม่อาจใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม มีข้อจำกัดมากเกินไป ไม่อาจแล่นผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความผันผวนของพลังปราณอย่างเช่นอาณาเขตมืดมน พวกมันยังไม่สามารถเดินทางผ่านรูหนอนขนาดเล็กและขนาดกลางรวมถึงค่ายกลเคลื่อนย้ายด้วย พวกมันยังไม่สามารถมุดลงไปทำศึกใต้ดิน เพื่อต่อสู้กับสัตว์อสูรในส่วนลึกของเมืองแร่ผลึกวิเศษที่อุดมไปด้วยทรัพยากร และหากเผชิญหน้ากับอสูรขั้นสูงที่มีพลังฝีมือกล้าแข็ง ก็มีความเสี่ยงสูงที่ศัตรูจะแทรกซึมหรือบุกทะลวงเข้าไปในเรือรบโดยตรง และเมื่อศัตรูอยู่ด้านในเรือรบ ระบบป้องกันแทบทั้งหมดของเรือรบผลึกวิเศษ ก็แทบจะไร้คุณค่าความหมายไปในทันที ไม่ต่างจากโลงศพเหล็กบินได้ ดังนั้นผู้นำทางทหารและผู้บำเพ็ญตนหลายคนเริ่มเปลี่ยนมุมมองความคิดทีละน้อย พวกมันเชื่อว่าหากต้องการพิชิตชัยอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหนือภพอสูรโลหิต ยังคงต้องขึ้นอยู่กับผู้บำเพ็ญตนในชุดรบผลึกวิเศษทำการต่อสู้ประจันบานในทุกสภาพพื้นที่ แทนที่จะเป็นเรือรบผลึกวิเศษซึ่งมีข้อจำกัดมากเกินไป เวลานี้กลุ่มชุดรบผลึกวิเศษดูเหมือนจะมีผู้สนับสนุนมากกว่า ดังนั้นงบประมาณทางทหารส่วนใหญ่ในอนาคตจะเอนเอียงไปในทิศทางของการผลิตชุดรบผลึกวิเศษ รอให้หลี่เหยาแยกย่อยเรื่องราวอยู่ชั่วขณะ จากนั้นหยวนหมานชิวกล่าวสืบต่อ ทางกองทัพได้ส่งคำเชิญไปยัง9มหาวิทยาลัยชั้นยอด และค่ายสำนัก 500 อันดับแรกของสหพันธ์อย่างเป็นทางการ ประกาศว่าทางกองทัพจะเริ่มสร้างกองกำลังชุดรบผลึกวิเศษขนาดใหญ่ในอีก 3 ปี 5 ปีข้างหน้า ซึ่งการพัฒนาและหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษสำหรับเรื่องนี้จะดำเนินการในรูปแบบของการประกวดราคา 9 มหาวิทยาลัยชั้นยอด และค่ายสำนักที่ได้รับคำเชิญล้วนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันประกวดราคาชุดรบผลึกวิเศษครั้งนี้ได้อย่างอิสระ เรามีเวลาเตรียมตัวอีก1 ปี 1 ปีหลังจากนี้ผู้ใดสามารถหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากที่มีสมรรถภาพโดดเด่นเหนือล้ำกว่าคู่แข่งทุกค่ายสำนักจะกลายเป็นชุดรบผลึกวิเศษหลักของกองทัพสหพันธ์ หลีเหยาหัวใจเต้นแรงนี่เป็นข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้นโดยแท้นับตั้งแต่ก่อตั้งสหพันธ์ซิงเหยาซึ่งตอนนี้เป็นเวลา500กว่าปีแล้วล้วนดำเนินการตามกลยุทธ์ป้องกันอาณาเขตอย่างขันแข็งอาศัยเรือรบผลึกวิเศษก็เพียงพอให้รับมือกับการบุกรุกของสัตว์อสูรทุกครั้งดังนั้นไม่เคยมีชุดรบผลึกวิเศษที่ผลิตในปริมาณมากมาก่อน แม้ว่าจะมีกองทหารชั้นยอดที่ทุกคนสวมชุดรบผลึกวิเศษ แต่ชุดรบของพวกมันมีรูปแบบที่แตกต่างและหลากหลาย ไม่มีระบบมาตรฐานเดียวกัน แบบครบวงจรเหมือนเช่นอาวุธวิเศษอื่นๆ แต่ยามนี้กองทัพประกาศเจตจำนงอย่างชัดแจ้ง พวกมันต้องการชุดรบผลึกวิเศษ รุ่นผลิตจำนวนมาก เพื่อใช้เป็นชุดรบมาตรฐานของกองทัพ คุณค่าของเรื่องนี้เห็นได้ชัดเจนอย่างยิ่ง ผู้ใดสามารถได้ชัยในการประกวดราคาครั้งนี้ ก็คือราชาแห่งชุดรบผลึกวิเศษ อย่างไรก็ตาม เหตุใดกองทัพต้องจัดการประกวดราคาชุดรบผลึกวิเศษในรูปแบบเช่นนี้ แทนที่จะหลอมสร้างด้วยตัวเอง หลีเหยาพึมพำอย่างสงสัยใจ เหตุผลเรียบง่ายยิ่ง กองทัพและสำนักผู้บำเพ็ญตนเป็นสองปีกเคียงคู่ของสหพันธ์ สงครามใหญ่กำลังใกล้เข้ามา ปีกทั้งสองย่อมต้องทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะปลดปล่อยศักยภาพขั้นสุดยอดของสหพันธ์ซิงเหยาออกมา หยวนหมานชิวอธิบาย หลีเหยาพยักหน้าอย่างครุ่นคิดในประวัติศาสตร์ของสหพันธ์ซิงเหยา ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับผู้บำเพ็ญตน ค่อนข้างละเอียดอ่อนไม่น้อย ก่อนการถือกำเนิดของสหพันธ์เป็นยุคสมัยของค่ายสำนัก ไม่มีรัฐบาลกลาง ไม่มีกองทัพมนุษย์ ทุกคนพึ่งพาอาศัยสำนักอยู่ภายใต้การนำของผู้บำเพ็ญตน เพื่อต่อสู้กับสัตว์อสูร ความขัดแย้งระหว่างค่ายสำนักต่างๆปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดถึงกับหันหลังให้กันก็มี ยิ่งไปกว่านั้น ผู้บำเพ็ญตนจำนวนมาก หลงรำพองว่าตนเองเป็นผู้ช่วยให้รอด เริ่มใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเอารัดเอาเปรียบคนธรรมดา หลังจากได้รับความทุกข์ยากลำบากมานานปี คนธรรมดาก็ไม่ต้องการสนับสนุนผู้บำเพ็ญตนอีกต่อไป ดังนั้นหลังจากก่อตั้งสหพันธ์ซิงเหยา โดยทราบแน่แก่ใจถึงข้อบกพร่องของระบบค่ายสำนัก จึงเกิดช่วงเวลาพิเศษของการปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดนี้ ซึ่งรู้จักกันในนามยุคกองทัพมังกรแดง ช่วงเวลา 30 ปี แห่งยุคกองทัพมังกรแดง ระบบค่ายสำนักแบบเก่าถูกทำลายสิ้น รัฐบาลกลางถือครองอำนาจเหนือสหพันธ์อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาด ผู้บำเพ็ญตนทั้งหมดถูกเกณฑ์เข้าร่วมกองทัพมังกรแดงทำการฝึกฝนอย่างเป็นระบบและต่อสู้ในฐานะทหารกล้าของกองทัพในช่วงแรกเริ่มที่ก่อตั้งกองทัพมังกรแดงด้วยพลังต่อสู้อันกล้าแกร่งเกรียงไกรกองทัพมังกรแดงมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงในการขับไล่เผ่าอสูร แต่เมื่อหลายปีผ่านไปจุดบกพร่องของมันก็ถูกเปิดเผยออกมาเช่นกัน นั่นคือแข็งกระด้างเกินไปจนนำมาซึ่งการชะงักงัน การบำเพ็ญเพียรมุ่งเน้นความคิดแปลกใหม่ซึ่งไร้กรอบกฎเกณฑ์ แสวงหาความรู้แจ้งในวิถีทางของตน บรรลุถึงขอบเขตของความเข้าใจอันลึกซึ้ง ผู้บำเพ็ญตนกรอบด้วยพลังฝีมืออันยิ่งใหญ่เหนือธรรมดา ชิงชังรังเกียจการถูกบังคับด้วยกรอบกฎเกณฑ์อันคร่ำครึแสวงหาอิสระเสรี และด้วยหัวใจนำพา จิตวิญญาณท่องทะยานไปในทะเลดาวอันไร้ขอบเขต กระทำตามใจปรารถนา ไม่กลัวฟ้า ไม่กลัวดิน ไม่มีสิ่งใดรั้งตัวพวกมันเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามสำหรับทหารแล้ว การเชื่อฟังคำสั่งอย่างเคร่งครัด คือหลักยึดสำคัญที่สุดของพวกมัน พวกมันไม่จำเป็นต้องคิดอันใด เพียงทำตัวเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนกลไกของเครื่องจักรสงครามขนาดใหญ่ก็พอ ดังนั้นเมื่อถูกปรับให้เป็นรูปแบบของกองทัพอย่างสมบูรณ์ โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรทั้งหมดก็สูญเสียพลังขับเคลื่อนไปจนหมดสิ้น ผู้บำเพ็ญตนที่จะคิดค้นพัฒนาเคล็ดวิชาใหม่หรืออาวุธวิเศษใหม่ๆ มีน้อยลงทุกที คนจำนวนมากกลายเป็น ห่านโง่ที่รู้จักแต่เพียงเชื่อฟังคำสั่ง ใช้เวลาตลอดทั้งวัน คิดถึงแต่กฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เบื้องหลัง หลังจากผู้บำเพ็ญตนถูกระเบียบวินัยอันเข้มงวดกวดขันของกองทัพกัดกร่อนปณิธาน บิดเบือนความคิดจิตใจจนเสียศูนย์ พวกมันก็กลายเป็นเครื่องจักรสังหารอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายละทิ้งระเบียบวินัยทั้งหมด แม้กระทั่งเสื่อมทรุดลง กลายเป็นผู้ฝึกมารอันชั่วร้าย ด้วยเหตุนี้เอง 30 ปีหลังจากก่อตั้งกองทัพมังกรแดง มีเพียงประสิทธิภาพในการต่อสู้ไม่เพิ่มขึ้น แต่ยังตามมาด้วยการจราจรทุกประเภทในกองทัพ มีบางกรณีที่กองทหารทั้งหมดกลายเป็นผู้ฝึกมารก็มี ในเวลาเดียวกันนั้น ผู้บำเพ็ญตนที่ยังยึดติดอยู่กับยุคสมัยของค่ายสำนัก ก็เริ่มสมคบคิดกันอย่างลับๆ เตรียมที่จะทำลายสหพันธ์ซิงเหยา ซึ่งกำลังรุ่งโรจน์ให้พินาศย่อยยับ เคราะห์ดีที่ช่วงเวลาอันมืดมนนี้ในที่สุดก็ผ่านไปได้โดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอันใด หลังจากซึมซับประสบการณ์และบทเรียนอันลึกซึ้งจากยุคค่ายสำนัก และยุคกองทัพมังกรแดง สหพันธ์ซิงเหยาในทุกวันนี้นำระบบผสมผสานที่มีจุดเด่นของทั้งสองมารวมกัน กองทัพและค่ายสำนักต่างอยู่ร่วมกันด้วยดี กองทัพเป็นตัวแทนของความมั่นคง ค่ายสำนักเป็นตัวแทนของความคิดในการสรรสร้าง มีหน้าที่คิดค้นพัฒนาสิ่งใหม่ๆ กองทัพใช้วิถีทางขนาดใหญ่และครอบคลุม เอาชัยด้วยกำลังพลอันแข็งแกร่งและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ค่ายสำนักใช้วิถีทางขนาดเล็ก แต่ละเอียดซับซ้อน มีชื่อเสียงในด้านวิทยาการขั้นสูง เคล็ดวิชาฝีมือและอาวุธวิเศษ ทั้งสองฝ่ายร่วมมือประสานงานอย่างกลมเกลียว ต่างฝ่ายต่างตรวจสอบและทวงดุลซึ่งกันและกัน สร้างความมั่นใจในการพัฒนาอย่างราบรื่นของโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร รวมถึงความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงของสหพันธ์ซิงเหยา ในครั้งนี้กองทัพได้โยนขนมเปี๊ยะชิ้นใหญ่ที่ดึงดูดใจเช่น การประกวดราคาชุดรบผลึกวิเศษสำหรับกองกำลังหลัก ออกมาเห็นได้ชัดว่าเป็นการแสดงท่าทีที่มีต่อค่ายสำนักใหญ่ นี้มีความหมายว่าแม้ว่าสงครามจะอุบัติขึ้นจริงๆแต่จะไม่มีทางกลับไปเป็นเช่นยุคกองทัพมังกรแดงที่กองทัพควบคุมทุกอย่างอีกต่อไปค่ายสำนักทั้งหลายโปรดวางใจและร่วมผนึกกำลังเพื่อรับมือกับศัตรูอย่างสุดความสามารถลีเหยาในที่สุดก็เข้าใจว่าไฉนมีนักหลอมสร้างจำนวนมากที่คาดว่ามาเข้าร่วมกับโครงการเสวียนกูในตอนนี้ หยวนหมานชิวกล่าวภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของเราเริ่มค้นคว้าวิจัยและพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากมานานกว่า10 ปีแม้ว่ายังไม่มีผลสำเร็จอันใดแต่ได้รวบรวมประสบการณ์และข้อมูลมากมายเพียงพอที่จะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาเข้าร่วมกับเราโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญที่ยึดถือในอุดมการณ์ฝ่ายรากหญ้าแทบจะขนกันมาทั้งรังอย่างไรก็ตามคู่แข่งของเราก็แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเมื่อกองทัพประกาศข่าวสารเรื่องการประกวดราคาออกไปบรรดามหาวิทยาลัยและค่ายสำนักที่พอมีความสามารถอยู่บ้างก็เริ่มโครงการหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากของตนเองทันทีคนเหล่านี้แม้ขาดประสบการณ์แต่มีรากฐานอันลึกซึ้งและมีความสามารถที่ล้ำเลิศบางค่ายสำนักสามารถเลือกวิธีการที่สะดวกและง่ายดายยิ่งกว่าโดยการนำชุดรบผลึกวิเศษที่พวกมันมีอยู่แล้วมาดัดแปลงเป็นรุ่นที่เรียบง่ายและมีรายละเอียดต่ำกว่าโดยวิธีนี้ทำให้ความเร็วในการวิจัยและพัฒนาของพวกมันรุดหน้าอย่างรวดเร็ว แม้แต่ภาควิชาหลอมสร้างของมหาวิทยาลัยเสินไห่ก็ผนึกกำลังกับสำนักเกราะทองเริ่มพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากเช่นกัน สำนักเกาะทองจัดอยู่ใน 20 อันดับแรกของสหพันธ์และหากมองแต่ในด้านหลอมสร้างชุดเกราะสงครามสำนักเกราะทองนับว่ามีขุมกำลังกล้าแข็งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยในอดีตยังมีประสบการณ์ในการหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษของตนเองซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในด้านความแข็งแรงทนทานยามนี้มหาวิทยาลัยที่เก่งกาจที่สุดและค่ายสำนักที่เก่งกาจที่สุดมาจับมือผนึกกำลังกัน ก็แทบจะกลืนคำสั่งซื้อที่มีมูลค่าสูงเทียมฟ้าชิ้นนี้ลงไปกว่าครึ่งค่อนแล้วหากพวกเราคิดแย่งเนื้อจากปากเสือแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างไรก็ตามหากเจ้าต้องการช่วงชิงฉายานามแดนศักดิ์สิทธิ์ของนักหลอมสร้างมาจากมหาวิทยาลัยเสินไห่มีแต่ต้องชนะเท่านั้น ลีเหยากำมือแน่นจนได้ยินเสียงกระดูกลั่นกล่าวเสียงสั่นพร่าด้วยความตื่นเต้น เล่าซือท่านเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าเราจะสามารถเอาชนะภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่และแย่งชิงฉายานามแดนศักดิ์สิทธิ์ของนักหลอมสร้างมาเป็นของเราได้จริง หยวนหมานชิวแย้มยิ้มจางๆกล่าวว่าข้าจะบอกความลับกับเจ้าเรื่องหนึ่งดีเหยา นับตั้งแต่วันที่ข้าแยกทางกับชูซิวหงอาจารย์ของข้าและก้าวออกมาจากประตูของมหาวิทยาลัยเซินไห่หลายสิบปีมานี้ ทุกนาที ทุกวินาทีไม่เคยมีวันใดที่ข้าไม่ปรารถนาจะโค่นภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ไม่มีวันใดที่ไม่คิดแย่งชิงฉายานาม แดนศักดิ์สิทธิ์ของนักหลอมสร้างมาครอบครอง หลีเหยารับฟังจนตะลึงลาน สูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บ หยวนหมานชิวหัวร่อฮ่าฮ่าตบไหล่ลูกศิษย์แล้วกล่าวสืบต่อ เจ้าเพิ่งมีชีวิตรอดกลับมาจากอาณาเขตมืดมน เกรงว่าจะต้องเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ กลับไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วค่อยมาเริ่มงานอีกครั้ง อ๋อ ใช่แล้ว อย่าลืมไปปลอบโยนคนรักของเจ้าด้วยเล่า วันนั้นนางพอฟังว่าเจ้าหายสาบสูญไปในเทือกเขาฟ้ากำรน ถึงกับร้อนใจจนกระโดดขึ้นลงไม่หยุด ทั้งยังบอกว่าจะไปที่อาณาเขตมืดมนผู้ช่วยเหลือเจ้า ขอดีที่ผู้อำนวยการส่งไปลีหยุดนางเอาไว้ได้ทัน ช่างเป็นยาวโถที่โง่งมนัก เข้าใจแล้วหลีเหยากำลังคุ้นคิดเกี่ยวกับแผนการประกวดราคาของกองทัพ ไม่ทันฟังว่าอาจารย์กล่าวเรื่องอันใด ได้แต่พยักหน้ารับอย่างขอไปที แต่หลังจากคิดทบทวนประโยคเมื่อคู่ พันเบิกตากว้างกล่าวอย่างงุนงง รอประเดี๋ยว คนรักของข้า ผู้ใดกัน ยวนหมานชิวมองดูมันด้วยสายตาแปลกพิกล แน่นอนว่าต้องเป็นเสี่ยวติงเล่าซือที่พักอยู่ในสวนทะเลไผ่ของสถาบัน นางไม่ใช่คนรักของเจ้าหรอกหรือ เจ้ามักจะเข้าออกจากบ้านของนางยามดึกดื่นเที่ยงคืนอยู่เป็นประจำ ทุกคนที่อาศัยอยู่ในสวนทะเลไผ่ล้วนทราบกันดี ข้าเองก็ยังเคยเห็นกับตาตัวเองตั้งหลายครั้ง มีปัญหาอันใด